มาที่บ้านนาโนดครับกำแพงเซานครครับนะครับ มารวมกิจกรรมงานกวนข้าวยาคู หรือกวนข้าวมธุปายาสนะครับ ทีนี้ก็จัดทุกปีครับ ยกเว้นช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย3 ปีเนี่ยวางเว้นไปเพราะว่าจัดไม่ได้นะครับ เพราะว่าทุกอย่างมันลงตัวแล้วครับก็มาจัดกันแล้วครับ ทีนี้ต้องยอมรับว่าร่วมมือกันดีครับ
ข้าวมธุปายาสนี่ที่จริงแล้วก็มันเป็นประเพณีดังเดิมของทางพระพุทธศาสนาแต่ว่าที่ทำได้ก็ต้องอาศัยความร่วมไม้ร่วมมือของคนในชุมชนส่วนมากซึ่งจะทำได้เพราะมันต้องใช้ทางกำลังคน แล้วก็กำลังทรัพย์อย่างเนี้ย ทีนี้ ในส่วนที่เราได้เริ่มกวนข้าวมธุปายาส ในครั้งนี้ที่ตั้งแต่10 ปีเนี้ยรวม10 ปีที่ผ่านมาที่เราได้มากวนข้าวมธุปายาส ที่แยกชลประทานเองนี่ก็ เดิมทีเดียว ข้าวมธุปายาสนี่เขาจะไม่กำหนดว่าต้องกวนแค่วัดหรือกวนที่ชุมชนไหนก็สามารถที่จะทำได้ถ้ามีความพร้อม แต่ในช่วง10 ปีที่ผ่านมา โม่เราที่เป็นผู้นำ เล็งเห็นว่าการกวนข้าวมธุปายาสข้าวยาคูเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทำยากมันต้องใช้แรงงาน ทีนี้เราว่าทำเพื่อให้ได้สืบสานประเพณีวัฒนธรรมตัวนี้ไว้ ถ้าเราเริ่มทำกันอยู่แต่ในวัดนั้นจะมีแต่ส่วนมากจะมีคนเข้าวัดก็คือคนแก่แล้วก็คนหญิง แล้วก็ไม่สามารถที่จะเอาแรงมาทำได้ เลยคิดว่าเราเมื่อสังคมมันเปลี่ยนแปลงมาแล้วเนี่ยเราอยากใจคนสามวัยให้มันเกิดประโยชน์ให้มันได้สืบสานตัวนี้ไว้ก็เลยตั้งเป็นกลุ่มขึ้นมากลุ่มหนึ่งเรียกว่ากลุ่มสามเกลือสามวัย รวมใจสืบสานประเพณีวัฒนธรรม กาคนสามเกลือสามวัยนี่กามันเป็นคนสามกลุ่มวัยหนึ่งคนวัยสูงวัยแล้วก็คนวัยทำงานแล้วก็วัยรุ่นเยาวชน เราก็มาผนึกกำลังกันเป็นตั้งที่ให้ชื่อว่ากลุ่มสามเกลือสามวัยรวมใจสืบสานประเพณีวัฒนธรรม แล้วก็ได้มีการประชุมหารือกันว่าเราน่าจะเลือก ตีแห่งหนึ่งแห่งใดที่ให้มันเป็นที่รวมคนได้มาก แล้วถ้ามาตีจะอำนวยความสะดวกเราน่าจะมา ลองกวนข้าวมธุปายาสกันเลยสักปี เพื่อให้ได้สืบสานประเพณีดังเดิมเอาไว้ เราจะต้องจัดกวนข้าวมธุปายาสนี้เพื่อให้เป็น ประเพณีสืบต่อได้ ก็เลยมาข้อใจสถานที่สี่แยกชลประทานแห่งนี้เป็นที่รวมคน แล้วก็จัดกวนข้าวมธุปายาสโดยเราอาศัยภาคีเครือข่ายมาตลอด เพราะว่าถ้าทำในกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดก็คงไม่ได้อีอาศัยวัดทีเดียวก็ไม่ได้โรงเรียนก็ไม่ได้อีอาศัยชุมชนต่างเพศหรือว่าอาศัยองค์กรต่างๆที่ เรายังไม่รวมคนได้ก็เราไม่สามารถมาทำได้เพราะคนรุ่นหลังก็ไม่เข้าใจในเรื่องของประเพณีดังเดิมเหล่านี้ เลยเราก็มาพนึกกันกำลังกันลงกวนมาเป็นปีแรก การได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน ก็มาทำตรงเนี้ยได้มา ทำมาได้มาถึง9 ครั้ง พอ9 ครั้งเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วมันเกิดโรคระบาดโควิด-19 ขึ้นมา ก็ไม่สามารถที่จะรวมคนได้ก็เลยว่างเว้นหยุดกันไป แต่การในความรู้สึกในจิตสำนึกที่ดีอย่างหวังว่าสักวันหนึ่งถ้าเราหมดโรคระบาดไปหรือหมดปัญหาไปเรา จะต่อยอดได้จนได้ ก็พอมาปีนี้ปี65ปลายปลายมาถึงปี6เขาก็ประกาศว่าโรคโควิดนั้นเขาประกาศโรคเป็นโรคประจำถิ่นแล้ว ก็ถือว่าถ้าเคยเป็นก็คือตัวใครตัวมันช่วยกันดูแลเราก็เดินทบทวนกันไหมอบต.ก็ให้ความสนใจอบต.ก็ให้งบมาส่วนหนึ่งก็มาจัดประเพณีนี้ ถ้าเราไม่ตั้งใจทำ แล้วถ้าเราไม่มีภาคีเครือข่าย มันจะทำได้ไม่สำเร็จ เท่าที่ควรเพราะมันเป็นประเพณีครั้งพุทธกาลเรียกพระพุทธเจ้าเริ่มตรัสรู้จนปรินิพพานเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เก่าแก่มาก แล้วถ้าเป็นคนรุ่นหลังก็อาจจะเรียนรู้ไปไม่ถึงเลยเราเนี่ยถึงมันบางที่เรารู้ไม่จริงพอรู้ไม่จริงเราอาจจะทำไม่ได้แล้วพอมากับยุคนี้ทำไมนี่มันเป็นสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงทางสังคมทางการเมืองการปกครองมันเปลี่ยนแปลงไปหมด แต่ทำเพื่อให้เรามาประยุกต์กันให้ได้
ในนามของอบตนะครับวันนี้ครับจริงๆแล้วเป็นส่วนรวมหนึ่งนะครับไม่ได้เป็นเจ้าภาพหลักก็เป็นเจ้าภาพรวมกับ
ฐานคิดอย่างไร นะครับตอนนี้ที่ซิดเมืองไทย นะครับที่เป็นหัวหน้าค่ายในการทำ
ชุมชนเพราะ
เชิญน้องๆเข้าทำกิจกรรม
ชุมชนตรงนี้วิธีเขาทำมาก่อนแล้วนะครับอบตนี่เข้ามาเป็นส่วนรวมหนึ่ง
ไม่รู้ว่ารุ่นนี้เคยไปเข้าค่ายทำกิจกรรมไหมกับชุมชนบ้างไหมครับอาจารย์
เข้ามาเป็นมือหนึ่งในการจัดกิจกรรม
ยังเลยใช่ไหม
ก็ปีนี้เป็นปีของ
เสียดายยังนะ รุ่นนี้จะมีตัวเล็กๆคนนี้พาเลย
สมโภชพระบาบด นะครับและก็
ข้าวตาเห็นลงกองเลยเนี่ย
มากวนข้าวด้วยนะครับกวนข้าวยาคู ทำมานี่หมายถึงว่าตั้งแต่
นะครับ ยินดีต้อนรับพี่ซิดนะครับ
ก่อนรุ่งร่างนะครับวันนี้เตรียมมาตั้งแต่ก่อนรุ่งร่างซึ่งมีวัตถุดิบ
ค่ายงานศรีวดา นะครับผู้ที่กับชุมชนอยู่ตลอด
ส่วนหนึ่งก็ต่างคนต่างเอามานะครับต่างส่วนต่างเอามาเพื่อที่จะ
นะครับวันนี้ได้รับทราบข่าวสารก็เดินทางลงมาช่วยเราไม่ทอดทิ้งกัน
รวมกันผสม มารวมบุญกันว่าปนั้นนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องของการทำข้าวยาคูนี่
ซึ่งจริงๆตรงนี้นะครับถ้าชุมชนเราไม่ติด
เป็น มาตาม
เรื่อง
อะไรก็เรียกว่าในส่วนของงานประเพณีว่าปนั้นนะครับก็เป็นที่น่ายินดีว่าปีนี้นี่ความร่วมไม้ร่วมมือ
ห้อง รัชกาลที่9 ที่ฐานทรงสวรรคตเราก็ต้องหยุดกิจกรรมไปหนึ่งครั้ง นะครับแล้วก็มาหยุดต่อเนื่องอีกช่วงหนึ่ง
อย่างดีหญิงจากทุกหน่วยงานจากทุกภาคส่วนนะครับอบตนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในการทำกิจกรรมก็รวมกับพี่น้องประชาชน
ช่วงของโรคระบาดโควิด -19 นะครับ พอโรคระบาดตรงนั้นซาลงเราสามารถรวมคนได้
ก็ต้องก็ถือโอกาสขอบคุณ
รวมเป็นพันนีได้จัดกิจกรรมได้ก็กิจกรรมนี้เกิดขึ้นเป็นปีที่ 10ตรงกับในหลวงรัชกาลที่10 ของเรา
ทุกๆภาคส่วนและกับพี่น้องประชาชนทั้งหมดที่มารวม ในภารกิจตรงนี้ก็ต้องขอถือโอกาสขอบคุณไว้ในนามของอบต.
นะครับซึ่งตรงนี้บอกอาจารย์
กำแพงเซาครับขอบคุณครับ
ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่10นะครับโดยความร่วมไม้ร่วมมือของชุมชนของกลุ่มองค์กรต่างๆกลุ่มการเงินและก็ส่วนหนึ่งความคิดตรงนี้ฐานอดีตกำนันเจ้าโอนลงเจ้าซึ่งฐานเป็นกำนันตำบลกำแพงเซากำนันเนบทองเป็นผู้ยิ่งคนเล็กของจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ฐานได้นำหลักปรัชญาต่างๆวิธีคิดต่างๆมาให้ชุมชนมอบไว้ให้ชุมชนได้สืบทอดวันนี้พวกเราทุกคนดีใจนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเองก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์รัตนาน้องๆจากม.ราชภัฏนครศรีธรรมราชหน่วยงานต่างๆกลุ่มองค์กรต่างๆภาคีเครือข่ายได้เข้ามารวมกิจกรรมเพื่อรวมกันสืบสานตรงนี้ต่อไปนะครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะ
ค่ะในส่วนของการมีส่วนร่วมระหว่างมหาวิทยาลัยกับชุมชนนะคะก็มีมานานแล้วนะคะก็สักประมาณปี 2558 นะคะแต่ก็หลายๆรุ่นนะคะของนักศึกษาที่เข้ามามีส่วนร่วมกับทางชุมชนนะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีรูปแบบกิจกรรมที่แตกต่างกันไปแต่ว่ากิจกรรมที่โดยส่วนใหญ่นะคะที่เด็กๆจะมามีโอกาสมาเจอและร่วมขายก็จะเป็นกิจกรรมกวนข้าวมธุปายาสอะค่ะที่ว่าชุมชนเนี่ยจัดขึ้นเกือบทุกปียกเว้นในปีที่ว่าอาจจะ ไม่เหมาะสมจริงๆเหมือนกับโควิดที่ผ่านมานะคะก็ปีนี้ก็นักศึกษาค่ะก็ได้เข้ามามีส่วนร่วมนะคะในการกวนข้าวเริ่มจากที่ว่าช่วยในการที่จะเตรียม ต่างๆนะคะแล้วก็อาจจะได้ร่วมกิจกรรมอื่นๆของชุมชนต่อไปค่ะ
ส่วนผสม ของข้าวมธุปายาสของชุมชนบ้านนาโนดนะครับก็มี น้ำนมข้าวหรือข้าวอ่อนนะครับที่เราได้จากชุมชนหรือบางเองเขาก็ได้สร้างเป็นแปลงเอาไว้เพื่อทำกิจกรรมตรงนี้โดยเฉพาะ ส่วนหนึ่งก็ต้องขอขอบคุณดร.รุ่งนะครับที่ฐานทำกิจกรรมตรงนี้และก็ได้สร้างนาข้าวไว้ ที่นี่ก็มีส่วนผสมก็มีบ่อร้อม นะครับนำมาปอกและก็ควานและก็ต้ม หัวมันโอม น้ำเต้า น้ำตาลนุ่มนะครับ แล้วก็ ผลไม้ทุเรียน
ผลไม้มีอะไรมั่งพี่รวย
มีทุเรียนจำปาดะนะครับ
อ่า
ครับที่ตัวนี้ครับมันเป็นตัวหลักๆถ้าว่าจริงๆเดี๋ยวตัวอื่นใช้ได้ไหมยังใช้ได้
ครับ อืม
นะครับแต่ทุกตัว
คือผลไม้นี่คือหั่นมาเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นออกมาเป็นชิ้นก่อนใช่ไหม
ครับเอามาเป็นชิ้นนะครับ
อ่าเสร็จแล้ว
แล้วก็มาต้มโดยใช้น้ำกะทิ
อ่า
ครับต้มละ
เอามาต้มต้ม
ต่อไม้ชุกหลังจากนั้นก็นำชูในทั้งผสมส่วนผสมต่างๆครับเนี่ยครับ
ครับ พอออกมาในทั้งนี้ ในทั้งนี้ใส่นม
นุ่มน้ำตาล
อืม
น้ำนมข้าว
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างนุ่มข้นหวานนะครับตามที่เราจะพอจะชุ่มได้นะครับซึ่งจริงๆเราก็มันมีการลองผิดลองถูกว่าทำหรืออะไร
ครับ ครับ
ให้ขนมตัวนี้ข้าวยาคูตัวนี้อยู่ในนานที่สุด
ครับ
นะครับบางที่เราใส่กบตัวอย่างเกินบางที่เราใส่กล้วยลงไปแต่กล้วยเหล่านั้นบางที่อาจจะว่ามันสร้างเชื้อราเร็วมันจะเสียหายก็เลยเราตัดกล้วยออกไปเพื่อที่จะเอาไปรับประทานเร็วหรือว่าเก็บไว้
อืม อืม ครับ อ๋อ ครับ อืม
รับประทานได้นาน
ครับ
นะครับแล้วก็มีห้าดำมาข้าว
อ๋อมีงานทำงานเข้ากันเออเออเออเนี่ย
ครับ กล้วยว่าธัญพืชเกือบทุกชนิดสามารถได้
อันนี้ ที่กำลังที่คือเป็นพวกผลไม้ที่เราไปกวนใช่ไหม
ครับ
ไปกวนไปเคี้ยวเคี้ยวไว้ก่อน
เกี่ยวกับโคนนะครับ
เออเคี้ยวไว้ก่อนอืม
นี่คือขั้นตอนมาตรงนี้มาส่งเลยครับ
อ่า
มาตั้งแต่เราที่เตรียมเราอะไรรับความร่วมมือจากชาวบ้าน ในการนำส่วนผสมธัญพืชต่างๆมากมายน้ำผึ้งก็ใช้ได้
อืม อืม ครับ
น้ำผึ้งร่วงน้ำผึ้งปลาเรานี่ใช้ได้หมดนะครับในช่วงนี้ทุเรียนกวนทุเรียนสด
อืม อืม ครับ
จำปาหวนจำปาสดใช้ได้หมดเลยครับ
ซึ่งผ่านการเตรียม
ครับผ่านการเตรียมนะ
การข้อมามั่งการช่วยกันมั่งสนับสนุนกันผลไม้ต่างๆไงนะแต่ว่าก่อนจะเตรียมไอ้นั้นคือเตรียมเรื่องปลารำที่ก่อนเลยนะ
ครับผม ครับ ครับ แต่ก็สำหรับปลารำตรงนี้เขาถือว่า
เออ ครับ
ท่าน ทุกคนชุมชนมามองเห็นถึง การสร้างพลังความรักความสามัคคีกลุ่มเดียวมันอันนึงอันเดียวกันถ้าไม่มีพลังตรงนี้นะครับพลังตรงนี้ไม่สามารถเกิดขึ้นได้นะครับแต่ว่าเราก็ต้องขอขอบคุณผู้ที่ออกหัวคิดแต่วันนี้ผู้ที่ออกหัวคิดนั้นทานก็ได้จากตรงนี้ไป
อืม อืม อืม
แต่ทุกคนยังสามารถสืบสานต่อยอดให้กับนาบ่าว
อืม ครับ
นะครับ นารุตนาวิรุธเซวัน หรือว่าถึงเป็นน้องของผมเนี่ยนะครับที่ตาลงหัวคิดแล้วก็ทุกคนก็ได้สร้างต่ออุดมการณ์ของเกเลยก็ท่านนายกเองท่านก็มองว่านี่คืออัตลักษณ์เอกลักษณ์ของเราถ้าเราสร้างปรำนี้ขึ้นมาเดินไหนแสดงว่ากิจกรรมงานกวนข้าวมาตุปยา
ครับ ใช่ คืองานมาแล้วนะ
มาเร็วครับโดย
คือถ้าว่ามีการเตรียมโซ่ใหม่มากมีการเตรียมหมายเผยกัน
ครับ เตรียมความพร้อมตรงนี้
ครับ
มาปีนี้ต้องขอขอบคุณทีมงานชาวบ้านทุกคนเป็นปั๊บทุกอย่างพร้อมปุ๊บใช้เวลาแค่วันเดียวทุกอย่างเสร็จโครงสร้าง
อืม ยกประดำนี้นะอืมครับอืม
เสร็จหมดเลยครับ กับจากเมื่อคนเราใช้เวลาเป็น15 วันน่ะเดี๋ยวนี้เราใช้เวลาแค่วันเดียวโปร
อืม บางคนอาจจะบอกว่าเออจัดงานแค่2 วันใส่ต้องสร้างใหญ่โตปะนี่มันแต่ว่ามันไม่ถึงพลังเลยนะ
มันหมายถึงบาลังเลยก็เป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์
อ่า ครับ
นะครับของเราทุกคน
อืม
ถ้าว่าบางคนว่าแล้วไม่มีอุปสรรคในการกวนหรือควันไฟได้ เมื่อถึงเวลานั้นจริงๆ เราก็สามารถเปิดผ้าไปดี
เปิดแก้ปัญหาให้ควันออกไปได้อืมอืมอืม
ได้ครับ เลขาตอนนี้กำลังคิดกันว่า เราจะปรับระดับตรงนี้ให้มันสูงขึ้นสักนิดนึง
ครับ ครับ
นะครับกับ
อืมอืม
การด้านข้างด้านได้แบบนี้ครับ มันมองเห็น
ครับ
ความเข้มแข็งของชุมชนของเราที่อยู่ในเชิงว่าเมืองก็ไม่เชิงแต่จริงๆเราที่อำเภอเมือง
อืม มันกึ่งเมือง
กึ่งเมืองกึ่งชนบท
ชนบท
ครับ
ถึงมันก็ขาบเกี่ยวพอสมควรระหว่างวัฒนธรรมเมืองกับวัฒนธรรมชนบท
กาเปียว นะครับ ใช่ครับ
อืมครับอืม
ซึ่งสำหรับพื้นที่ตรงนี้ นะครับผมก็ดีใจว่า ปน้ำหลุมนั่นนะครับเลยก็ตีเรายืนตรงนี้ครับข้างหลังนี่น้ำจะเลยปัดข้ามตลอด
มันพอว่าเป็นทอชนประทาน
เป็นตัวชนประทานใช่การระบายน้ำ
ครับ
นะครับเลยก็ลุงนั่นปาน้ำที่บ้านของแกทางช่องสายของขว้า
อืม
ก็ให้ใช้สถานที่นี้ในการทำกิจกรรม
ครับ
ด้วยดีมาตลอดไม่ว่ากิจกรรมใดก็เลยเท
อืม คือชายตรงนี้แหละ
ใช่ตรงนี้ครับ
ถือเป็นแค่ว่าเป็นลานกิจกรรมของชุมชนไปแล้ว
ไม่ว่า ครับผม
เอาขั้นตอนต่อไปก็คือว่าพอคลุกรวมตรงนี้แล้วพี่รวย
ครับ
คือไปขึ้นขั้นตอนการกวนตอนบ่ายนี้นะตอนเย็นนี้แล้วนะ
ครับ ครับแล้วต่อเดี๋ยวเพราะว่าตรงนี้เสร็จเรียบร้อยเราก็รอพิธีการตรงนั้นนิดนึงถึงเป็นกุศโลบายที่ว่าเขาบอกว่าข้าวนี้ถ้าได้เศร้ากลุ่มใจ
ครับ ครับ
นะครับคือเศร้าบริสุทธิ์นะคุณนายว่ายัง
ครับ
จิตใจบริสุทธิ์ทุกอย่างอะไรแบบนี้ครับเราก็เลยตัดสินใจว่าชายน้องๆเด็กๆมาช่วย
ครับ ครับ
แต่ตรงนี้วันนี้ก็ต้องขอบคุณราชภัฏอีกครั้งหนึ่งนะครับการทุกครั้งก็เมื่อที่เรารวมกันมาตลอดราชภัฏนครศรีธรรมราชไม่เคยทอดทิ้งชุมชน
ครับ ใช่ น้องน้องน้องรองราชภัฏนี่คือต่อเนื่องมาทุกปีแต่ว่าตรงนี้ก็คือเป็นองค์ความรู้ของเขาเลยนะ
ทุกปีครับ ใช่ครับ
เป็นองค์ความรู้ของมหาลัยราชภัฏ
มาเลยราชภัฏนะครับ
ครับครับครับ
นะครับ
นี่ทำไรอ่ะ
ท่านนายกทานจรุงโคนกูลทีมงาน
นี่ทำไรอ่ะ
ส่วนราชการก็สำนักปลัด
ย่ำแป้งใช่ไหม ย่ำมันใส่แล้ว
ภายใต้การนำของปลัดสุจิตาศรีเมืองนะครับเลยก็ทีมงานทุกๆคนก็รวมกับภาคีเครือข่ายองค์กรชุมชนตรงนี้
อ๋อ ข้าวยาคู่ข้าวยาคู่ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนหนึ่งเลยนะ
นะครับกลุ่มองค์กรต่างๆก็มาจับมือรวมกัน สร้างสิ่งดีๆให้กับลูกหลานได้เรียนรู้ได้ศึกษานะครับ ที่นังพันลังอยู่ที่หน้าโตมู่ตรงนั้นคือโรงนาตยานเสกภักดีนะครับ
ซึ่งนี้อ่ะ นี่กวนไรนี่กวนไร
นี่เป็นเจ้าของบ้านลูกเจ้าของสถานที่เนี่ยบ้านหลังนู้นที่เป็นศูนย์เรียนรู้นะครับลุงนั่นตานั่นของเรานะครับลุงนั่นเล่เด็กตั้งแต่เด็กยกมือไหว้อยู่
อ๋อขี้มัน
ลุงนั่น
กวนกันไปครับ
น้องๆยกมือไหว้เป็น
นี่ก็ทีมครัวช่วยกันทุกงานเลยครับ ทั้งหุงข้าว ทำกับข้าว นี่ ถือว่ามันแล้วครับ ตัวรักทุกงานเลย
9 ปี 10 ปีก็อยู่ตรงนี้
จ่าย9 ปี 10 ปีก็ช่วยกันปันนี้แหละ และก็ต้องช่วยกันอีกนาน คือใครที่มาที่หน้าโน้นมางานกวนข้าวหรืองานไหนก็แล้วแต่เลยคือรับรองว่าไม่อดใช่ไหม ไม่อดแน่นอน
ทำให้กินเต็มที่
กินเต็มที่กินได้อีกมันตั้ง3 มื้อแล้ว
ครับหลังจากที่พวกเราได้ร่วม ธัญพืชวัชพืชต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างข้าวเป็นผสมกันเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็นำส่วนผสมลงสู่กระทะแล้วหลังจากนั้นเราก็ให้เท้าพรหมจารี ผู้ที่มีความบริสุทธิ์ตามหลักความเชื่อในวิถีพุทธตรงนี้ครับ ได้กวนเป็นปฐมฤกษ์แล้วหลังจากนั้นเราก็กวนโตกันไปเรื่อยๆจนเนื้อข้าวมาตูปายาตัวนี้หรือข้าวยาคูหรือข้าวทิพย์นะครับข้าวเป็นเนื้อเดียวกันทุกสิ่งทุกอย่างที่มีส่วนผสมจะออกมาเป็นกลิ่นเดียวกันทั้งหมดจะไม่ออกกลิ่นตัวใดตัวหนึ่งไม่ว่าจะเป็นทุเรียนขนุนนะครับเดี๋ยวหลังจากนั้นก็เราจะมีการเติมน้ำมันเพื่อให้มันเกิดการลื่นการที่ว่ากวนไม่นักจนเกินไป จนกว่าจะข้าวกลำแล้วก็เปลี่ยนสี เนื้อเหนียวเต็มที่การใช้เวลากลางคืนนี้อยู่ที่ประมาณตี 10หรือตี 11ก็ขับคืนนี้ครับตรงนี้ก็จะตักลงกระทะตั้งไว้วันพรุ่งนี้ก็จะนำถวายพระคุณเจ้านะครับก็เป็นการว่าเสร็จกิจกรรมตรงนี้หลังจากนั้นก็จะนำข้าวมาตูปายาตัวนี้ไปถวายตามวัดต่างๆนะครับแล้วก็ได้รวมแจกจ่ายให้กับชุมชน ของเราตรงนี้ก็ที่รวมสร้างบุญกันมาในทุกๆปีทุกๆครั้งนะครับก็ถือว่าเป็นกุศโลบายที่ว่า ถ้าเราไม่รักกันจริงไม่สามัคคีกันจริงในวิธีตรงนี้ในกระถาตรงนี้ที่เราเห็นนะครับมันไม่สามารถจะมาเป็นข้าวมาตุปายาได้มันจะเป็นเพียงขนมกวนชนิดหนึ่งเท่านั้น นะครับ เพราะว่าในนี้มันยังมีเครื่องเทศเครื่องรานะครับถึงเป็นยาก็พอเป็นยา เกิดลงผสมในนี้ครั้งหนึ่งโกนที่ว่านุ่มตัวนี้จะข้าวตัวอย่างเต็มที่มีความเหนียวเต็มที่ของเขานะครับโดยระยะเวลา ถ้าว่าเรา ทำแบบธรรมดามันก็เป็นเพียงขนมกวนธรรมดาเท่านั้นเองครับ ชาวตำบลกระเพงโตของเรา
นี่แหละครับงานกวนข้าวที่บ้านนาโนดกับที่ช่วยกันสืบทอด
ภายใต้การนำของทีมบริหารชุดใหม่
ตลอดมาครับ ปีนี้หลายๆคน
ภายใต้การดูแลของฝ่ายปกครอง
อาจจะไม่ทันแต่ว่าปีหน้าทันแน่นอนครับเพราะว่าปีหน้าในช่วงเดือน
พื้นที่ตรงนี้กระถานผู้ใหญ่ไฟ หรือว่าทีรอยตีพรชัยสุการท่าในภาคตำบลก็เป็นฐานกำนันทวียศ
กุมภาพันธ์ของทุกปีครับจะมีงานประเพณีกวนข้าวยาคู หรือ ข้าวมัถูปายาตนะครับซึ่งเป็นประเพณีที่สำคัญที่
ตัวนี้นะครับพื้นที่ของเราก็ ตำบลกระเพงโตของเรามีด้วยกัน9 หมู่บ้าน
บ้านนาโนด สืบทอดกันมาครับ
นะครับ